เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เกม Roblox ครับใน map ของ Anime Vanguards นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปดูครับผมว่าไอ้โค้ดนะครับที่ผมแจกไปเมื่อวานนะครับ มันสามารถกดได้โมนาดจริงๆนะครับ คือมีคนนะครับส่งวิดีโอมาผ่าน live stream ผมนะครับ บอกว่าพี่ครับผมเนี่ยแหละนะครับผมที่ดูคลิปไปนะครับ แล้วก็กดไลค์ใช้โค้ดปุ๊บ คราวนี้ก็ไปหาตัวละครที่ใช่ และกดตามพี่ในแค่ไม่กี่ roll เท่านั้นคุณก็ได้โมนาดแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้นะครับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะครับรบกวนกดไลค์ให้หนึ่งทีครับ ถ้าคุณไม่กดไลค์คุณจะเสียใจแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่องผมนั้น buff ดวง1ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับใครที่กดไลค์วิดีโอนี้อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ไปดูกันครับ อันนี้นะครับผมคือวิดีโอล่าสุดนะครับใส่โค้ดนี้แล้วกดตามผมนะครับที่ผมแจกไปเมื่อวานนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี้เลยครับทุกคนครับโค้ดนี้เลย THXFOR1MLIKES
ซึ่งวิดีโอนี้นะครับผมเพิ่งแจกไปเมื่อวานนะครับผมก็เรียกได้ว่ากระแสตอนนี้มีคนกด ได้เยอะมากนะครับ
นะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้นี่เลยครับทุกคนครับ
ซึ่งเป็นโค้ดที่แจกไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดเทรนด์เป็นอันดับที่ 11 นะครับ โค้ดเนี่ยชื่อว่า THXFOR1MLIKES นะครับทุกคน แล้วก็โค้ดนี้นะครับมีคนกดตามผมนะครับ ส่วนมากก็สัก 70%แล้วกันนะครับที่กดแล้วบอกว่าได้จริงๆนะครับ แต่ได้โมนาดจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องไปดูกันเอาเองนะครับ อันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บางคนก็สมหวัง บางคนก็ผิดหวังนะครับ เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ผมมีหลักฐานให้ทุกคนดูอย่างที่ผมบอกไปต้นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ หลังจากที่เรากดไลค์วิดีโอแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่โค้ดไป แล้วก็ไป roll ตัวละครที่ใช่นะครับ ดูซิว่าคุณจะสมหวังหรือไม่ แต่ว่าชายคนนี้สมหวังครับ
ผมรอสุดล่าสุดได้ลุงโมนาดจริงพี่คลิปในช่องผมเลยจริงเหรอเอาดีจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอ เอ้ยเอาดีดี กดไลค์แล้วโดนจริงครับพี่น้องอ่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่ออ่ะดูแล้วกันนะครับดูพร้อมกันโหว่า สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี้เลยครับทุกคนครับโค้ดนี้เลย THXFOR1MLIKES นะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้นี่เลยครับทุกคนครับได้ตามนี้เลยคุณจะได้10 reroll ครับลุง1อันแล้วก็เพชรอีก1,100นะครับก็อย่าลืมครับที่จะกดไลค์คลิปนี้แล้วทำตามผมก็คือเดินมาครับกดตรงนี้ปุ๊บหาตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะครับแล้วก็รีทีหนึ่งได้เลยครับนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี้เลยครับทุกคนครับโค้ดนี้เลย THXFOR1MLIKES นะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้นี่เลยครับทุกคนครับได้ตามนี้เลยคุณจะได้10 reroll ครับลุง1อันแล้วก็เพชรอีก1,100นะครับก็อย่าลืมครับที่จะกดไลค์คลิปนี้แล้วทำตามผมก็คือ หาตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะครับแล้วก็รีทีหนึ่งได้เลยครับนะครับ
จริงเหรอ ไอ้
เชื่อโอ้โห เก
ไอ้
ิ น
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
3 ที
จริงเหรอ
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี้เลยครับทุกคนครับ
ไอ้เหี้ยพลังแห่งบัฟเหรอ
เอ้ยจริงเหรอ
โค้ดนี้เลย THXFOR1MLIKES นะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้นี่เลยครับทุกคนครับได้ตามนี้เลยคุณจะได้10 reroll ครับรุ้ง1อันแล้วก็เพชรอีก1,100นะครับก็อย่าลืมครับที่จะกดไลค์คลิปนี้แล้วทำตามผมก็คือนี่ปุ๊บหาตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะครับแล้วก็รีทีหนึ่งได้เลยครับนี่ครับ
ไอ้เวอร์เกิน
อะ กดสับ โอ้ยนะ เออ
โอ้ my god ไอ้คือแม่งขนลุกตั้งแต่
นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ใน Anime Vanguards ครับคลิปนี้ผมมาแจกโค้ดใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ดนี้เลยครับทุกคนครับโค้ดนี้เลย THXFOR1MLIKES นะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้นี่เลยครับทุกคนครับได้ตามนี้เลยคุณจะได้10 reroll ครับรุ้ง1อันแล้วก็เพชรอีก1,100นะครับก็อย่าลืมครับที่จะกดไลค์คลิปนี้แล้วทำตามผมก็คือนี่ปุ๊บหาตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะครับแล้วก็รีทีหนึ่ง
โอ้นี่มันโหดจริงนะเนี่ยอันนี้ไม่ตัดปะอันนี้จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แชทจริงๆพี่ใช่เหรอโอ้ยินดีด้วยครับโอ้ยินดีด้วยจริงๆนะเนี่ยแบบอะไรวะเนี่ยเอ้ยแต่ว่ามีคนบอกว่าได้แบบที่ผมพูดจริงเว้ยว่ามันได้จริงๆโอ้แต่แม่งโอ้เหลือเชื่อมากอ่ะเหลือเชื่อ โอ้ไม่เป็นไรผมเชื่อ เอ้ยแต่มันเวอร์จริงยินดีด้วยครับยินดีด้วยถือว่ามันสูตรนี้มันได้จริงเว้ย เพราะว่าผมบอกที่ผมบอกก็คือให้หาตัวที่ใช่น่ะให้รู้สึกให้เลือกตัวที่คุณรู้สึกว่าใช่มันคือหมายความว่าให้คุณเลือกตัวละครที่รู้สึกว่าตัวเนี้ยแม่งมาแน่ๆแล้วกดอะผมก็งงอยู่อะไรวะเนี่ย เอ้ยแล้วประเด็นคืออัดคลิปไว้ด้วยอะดิผมไม่เห็นได้โล10มี91เอ้ยแต่คลิปล่าสุดมันมีคนนี่จริงแบบว่าฟอร์จูนหายากกว่าโมนาอีกเลย เนี่ยอย่างอันเนี้ยผมรู้สึกได้ว่ามันแลดูแบบว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนแบบไอ้นี่จริงหรือเปล่าอ่ะ แบบเวลาคุณโลกันอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่เท่าที่ผมลองอ่านคอมเมนต์เนี่ยมันน่าจะมีจริงบ้างแหละเออแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยน่าเหลือเชื่อจริงๆนะ โม้ไหนลอง ถามจริงหัวใจผม
แต่น้องไม่ได้มาเม้นใช่ไหมผู้ถูกเลือกจริงจริงผมกดไป5 roll ได้ทรงโมนาดได้ speed buff ทองแต่ไม่ได้อัดไว้โอ้ยแปลว่าดวงคุณดีแล้วแหละ พี่ซีครับ buff ลุงมันออกมาจากในตู้ก็มีเพิ่งรู้ตอนเล่น AA ไม่เคยได้อาจจะไม่เคยได้ไม่เคยได้มากกว่าครับจริงๆมันมีลุงในนั้นด้วยมี buff ลุงเดดไออันกลมๆงงเลยพิโกโลไม่ทันดูเกือบขายยั้งมือไม่ทัน มันมีอันนี้มีจริงบางทีแม่งคนเปิดได้พิโกโลยูไอ โมนาดก็มีใน ID ผมเคยได้จริงหนึ่งทีเห็นปะเนี่ยมีได้จริงหนึ่งที โซล่าเป็น จากโซล่าเนี่ยคนเนี้ยเขาอาจจะแบบว่า ไม่ไป reroll แต่แบบผมก็บอกไม่รู้ว่าไม่ใช่ความผิดผมหรอกคุณมันอยู่ที่ความเสี่ยงเดี๋ยวนะผมไม่อยากจะตัดให้มันเนียนเกินครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ หลงเชื่อกันแต่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตกันเฉยๆว่าไอ้ตรงเนี้ยจริงๆผมสามารถที่จะหั่นเข้ามาตรงนี้ก็ได้ไม่ก็ตัดขอบตรงนี้เอาก็ได้แต่ว่าผมพยายามทำให้มันแบบไม่เนียนเกินอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะระดูนี่เพราะมันจริงมันคือ50พอตัดออกมามันคือ90อันนี้ผมเอามาจากไฮไลท์ที่คนกดอันนั้นแหละเขาไม่ได้กดไลค์หรือเปล่า จริงจริงใช่ไหม ไม่ได้กดไลค์ว่ะ
และสำหรับใครนะครับที่มีวิดีโอนะครับที่อัดไว้ตอนที่ดูวิดีโอผมและกดไลค์ผมและได้จริงๆนะครับรบกวนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อัพวิดีโอของคุณนะลง channel ของคุณนะครับลงช่องคุณเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูนะครับว่าเป็นจริงใช่ไหมได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับเพราะว่าวิดีโอนี้นะครับผมก็ทำขึ้นมาเล่นๆนะฮะไม่ได้จริงจังแต่อย่างใดครับผมหวังดีแค่ว่าให้ทุกคนนั้นใส่โค้ดแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดนี้นะครับก็ต้องเวล10ขึ้นไปถึงจะใส่ได้นะครับใครที่ไม่ใส่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม THXFOR1MLIKES นะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับได้10 reroll 1,000 เพชรแล้วก็ได้ Ascent Rainbow 1 ชิ้นนะครับทุกคนครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีกับ Anime Vanguards เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ